อ้าวไหนขอเสียงคนอุดรหน่อยเร็ว ข้างหลังสบายดีบ่ คิดฮอดหลายๆ วันอาทิตย์นี้พร้อมไปเจอกันที่คูหา กาหมายเลขอะไรครับพี่น้อง ฝั่งขวากาเบอร์อะไรครับ ข้างหลังกาเบอร์อะไรครับ เอาพร้อมๆกันให้ดังไปหาคู่แข่ง 300 เมตร 24 พฤศจิกา กาเบอร์ โอ้โห สุดยอดมาก พี่น้อง ประชาชน ชาวอุดรที่เคารพรักทั้งหลาย โอ้กุมภวาปีนี่ดีต่อใจหลายๆเลยนะเนี่ย พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาขอคะแนน ขอความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ให้คุณคณิสรหมายเลข 1เป็นคำตอบสุดท้ายของพี่น้องชาวอุดร ผมมาที่กุมภวาปีแห่งนี้ เพื่อที่จะประกาศให้พี่น้องชาวอุดรได้ทราบว่าพรรคประชาชน ชัดและพร้อมที่จะเป็นนายกอบจ.คนต่อไปของพี่น้องชาวอุดรฟันธง ชัดแล้วครับพี่น้องว่าคุณคณิสร พร้อมจะเป็นนายกอบจ.ของคนอุดรทุกคนไม่ว่าท่านจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขา เขาจะเป็นนายกอบจ.ของคนทุกสี ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นสีส้มไม่ว่าจะเป็นสีม่วงไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองเขาจะเป็นนายกอบจ.ที่พร้อมรับใช้คนอุดรทุกๆคนอย่างแน่นอน วันนี้มันชัดแล้วครับ ไม่ว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี้ ท่านจะเลือกคนอื่น ที่มาจากพรรคการเมืองอื่น หรือมาจากเบอร์อื่นที่ลงในนามอิสระ เบอร์หนึ่งคนนี้แหละครับ จะดูแลพี่น้องประชาชนชาวอุดรอย่างเท่าเทียมกันอย่างแน่นอน วันนี้ ชัดแล้วครับ ว่าใครจะแผ่วเราไม่แผ่ว เวทีเล็กเวทีใหญ่ไม่เกี่ยงเราไปหมดมันชัดเจนแล้วว่าคนที่ขยันกว่าเร็วกว่าและแม่นยำกว่าคือม้าตีนปลายที่ไล่กวดและจะเข้าสู่ชัยชนะวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอน มาถึงวันนี้ ชัดแล้วครับ ว่าแกเตรียมตัวมาเป็น10 ปี 20 ปี 30 ปีที่จะเป็นนายกอบจ.ของคนอุดรทุกๆคนไม่ว่าจะสีเสื้ออะไร แกเป็นมาหมดแล้วในฐานะทนายความ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวอุดร เป็นรองนายกอบจ.มาแล้วสเต็ปต่อไป ชัดแล้วใช่ไหมว่าเขาคือนายกอบจ.คนต่อไปของพี่น้อง ชัดแล้วว่าทำงานอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่อนาคตใหม่ เคียงข้างกันมาตั้งแต่ยังเป็นก้าวไกล ผมอดีตหัวหน้าพรรคอดีตแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลเป็นคนเปิดตัวเขา โดนยุบพรรคไปโดนตัดสิทธิ์ไปพรรคประชาชนเริ่มขึ้นใหม่เขาคนนี้ยังยืนอยู่เคียงข้างพวกเราสวดสวดให้เพื่อนหน่อยแล้ว ในการเลือกตั้งอบจ.ครั้งนี้ชัดอย่างเดียวไม่พร้อมครับ ชัดอย่างเดียวไม่พอครับต้องพร้อมด้วยชัดและพร้อม พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับกับวาระ100 วันแรกของนายกอบจ.คนต่อไปครับพี่น้องเลือกเขาวันที่24วันที่25เพิ่นทำงานได้เลยแม่นบ่แม่น คุยกันกับแกอาทิตย์ที่แล้วพี่นิด พี่น้องประชาชนที่เนี่ยล้านกว่าคน มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ใช้เสียงมาก็อาจจะ700,000 800,000 คน เขามีความหวังเขาฝากความหวังกับพี่ไว้100 วันแรกที่พี่เป็นนายกพี่จะทำอะไรให้เขา100 วันแรกที่มันหมายความว่าอะไรพี่น้อง หมายความว่างบประมาณก็อาจจะยังไม่มา ข้อบัญญัติแป๊บนึงครับ ข้อบัญญัติบางอย่างก็อาจจะยังไม่มา แต่แกบอกแกคิดแล้วว่า100 วันแรกทำได้ ให้เป็นของขวัญวันปีใหม่คนอุดร แกจะซ่อมถนนให้ปลอดภัย อะไรที่ไม่สว่างก็จะทำให้สว่างซะ ปีใหม่นี้ฉลองกันไม่มีการสูญเสีย อย่างนี้ชอบบ่ชอบครับพี่น้อง มักบ่มัก นอกจาก100 วันแรกที่พี่น้องเลือกเขา เขาเข้าไปเขาจะทำงานใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า บอกต่อมาบอกว่าอยากจะกลับมาให้เศรษฐกิจคึกคัก เอ๊ะ คุณพิธาอีก 9 ปีก่อนจะกลับมาเป็นนายกประเทศไทยเนี่ย มาเป็นทูตท่องเที่ยวให้อุดรก่อนได้บ่ อ้าว อย่างนี้ก็แปลว่าอเมริกาไม่ต้องกลับแล้วมาอยู่ที่อุดรมันก็เลย ไอ้ที่บอกว่าพร้อมนี่ไม่ได้พูดเล่นๆนะพี่น้อง ในประเทศไทยทั้งประเทศไทย มีอยู่จังหวัดเดียวที่มีมรดกโลก2 แห่งอยู่ในจังหวัดเดียว นั่นคือจังหวัดอุดรของพี่น้อง พี่น้องต้องภูมิใจในจังหวัดของตัวเอง สู้ๆให้ตัวเองหน่อยแล้ว เสร็จแล้วเป็นมรดกโลกผมก็ไปดูมาว่าบาเชียงเอ้ยโอเค ปี 2535 ภูพระบาทเพิ่งได้ รายได้การท่องเที่ยวแค่ 3,000 กว่าล้าน ผมบอกเลยเป็นนายกเมื่อไหร่ทูตท่องเที่ยวชื่อพิธาเพิ่มขึ้น 3 เท่า 4 เท่า 5 เท่าฟันธง ผมไปดูมาในแผนที่เห็นอุดรธานีอยู่ตรงนี้ เห็นหลวงพระบางพี่น้องลาวอยู่ตรงนี้ เห็นฮอยอานเวียดนามอยู่อย่างนี้ รอเท้งเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ผมเชื่อมสามประสานเป็นไตรเมืองมรดกโลกไปเลย แต่ตอนนี้ขอให้เขาเตรียมพร้อมก่อนว่าทะเลบัวแดงเนี่ยกำลังจะมาแล้วเนี่ยคนจะมาเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมรถเมล์ไฟฟ้ามาเตรียมรับน้องท่องเที่ยวให้พี่น้องประชาชนหน่อยแล้ว ที่พร้อมไปมากกว่านั้นคือการทำงานเตรียมงานทีมสจ ทำงานแบบซุปเปอร์ท้องถิ่น บอกเลยว่ากุมภวาปีนี้จอกหูหนูยักษ์นี่แกต้องจัดการ ไม่งั้นคนจะมาท่องเที่ยวมีแต่วัชพืช ไม่มีคนดูแล แกบอกต้องการ ถ้าจะไปที่หนองหานบอกเลยไร่อ้อยตั้ง 1,500 15,000 ไร่ มีโรคใบขาวอ้อย เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการตัดอ้อยแกต้องไปช่วยเขาวังสามหมอ ผู้ป่วยยาเสพติดเยอะมีเป็นพันๆต้องไปช่วยบำบัดเขา นายูงมีผู้ป่วยติดเตียงเยอะต้องมีสาธารณสุขไปด้วย นี่ 4-5 จังหวัดทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้ว แกลงเป็นรายอำเภอ แกไม่เอาเป็นจังหวัด ไปมาก็หมดแล้วเนี่ย นี่คือความชัด และความพร้อมที่หาได้ในหมายเลขหนึ่งและหมายเลขหนึ่งทนายคณิสรณ์นั่นครับพี่น้องครับ คำถามสำคัญ คำถามสำคัญคือ พี่น้องชาวอุดรพร้อมหรือยัง เขาอะชัดแล้วพรรคประชาชนอะพร้อมแล้วพี่น้องชาวอุดรพร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง พอกันทีกับ12 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนจากอดีตที่จำเจเป็นอนาคตที่จริงใจได้ไม่ได้ เปลี่ยนได้ไหมจากการเมืองกลับไปกลับมาให้กลายเป็นการเมืองตรงไปตรงมายังไงอย่างนั้นได้ไหม พร้อมหรือยังกับการเปลี่ยน ให้อนาคตให้การทำงานเป็นทีมให้มีสจ40 กว่าคนสอบจ40 กว่าคนทำงานเป็นทีมคู่กับเขาให้อุดรก้าวไปสู่ข้างหน้าเสียทีหนึ่ง เปลี่ยนแล้วให้โอกาสเขาเหมือนอย่างที่พี่น้องชาวกุมภวาปีเคยให้โอกาสผม แต่ผมไม่มีโอกาสที่จะได้ทำแบบนั้น ไม่ได้มารับใช้พี่น้องอย่างที่พี่น้องเคยให้เจตจำนงมาขอโอกาสแบบนั้นให้พี่ชายของผมทนายคณิสรได้บ่ได้ครับพี่น้อง ถ้าได้เรามาย่อประเทศไทยอยู่ที่อุดรธานีไปด้วยกัน24 พฤศจิกาเข้ากุหากาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ พรุ่งนี้เรา